เตะขึ้น โอ้โห ครับ ขุด สายขุดครับ โอ้ มันเป็นอะไรอ่ะ ไออันนี้มาด้วยนะ นี่ครับ นี่ ขี้ผึ้ง แต่ไม่มีตัวนะ <laughs> เป็น
นี่ครับ ออกแดงๆนิดนึงเนี่ย เขาจะดึงกินตรงนี้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ได้ยินเสียงตุ๊บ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  สายขุดนี่เอง ไม่รู้ว่าขุดหาอะไรนะ ดูเขาทำ ดูเขาทำ นี่มันเป็นอะไรอ่ะ ก็หลายไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไร แต่แม่ขันนี่เตะขึ้น โอ้โห ครับ ขุด สายขุดครับ โอ้ มันเป็นอะไรอ่ะ นี่ครับ เป็นเผือกหรือเป็นอะไร เป็นมันอะไรไม่รู้นะ เอ้า เล่นดินซะแล้ว ดูครับว่าเขาเจอขุมทรัพย์อะไรนี่อยู่ตรงนี้นะ หลังจากที่เราออกมาพักช่วงกลางคืนนะ ควาญหลายก็มาผูกไว้ ก็อยู่ในป่านะครับ ทั้งเล่นทั้งกินละ เอา จัดเข้าไป อ่ะ ให้มันฝุ่นคลุ้งไปเลย นี่ฮะ โอ้โห ฝุ่นเยอะมาก เล่นจัง แม่ขัน ควาญหลายไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาขุดอะไร คือน่าจะเป็นของกินได้นะ ดู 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 ดูครับ ดู เห็นละ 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 มันเหมือนรากไม้หรือเป็นอะไรไม่ทราบนะครับ นี่ครับ ที่แม่ขันชอบ ขุดเยอะ นี่ฮะ แม่ขันชอบอ่ะ ถ้าจะชอบมากด้วย เขาขุดกันใหญ่เลย เอาหันตูดมาอีกละ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันบ้างนะ นี่ครับ ก็ควานหลายผูกต้นนี้นะ ต้นเล็กๆนะครับ ผูกต้นไม่ใหญ่นะฮะ ก็เขาเดินมา เนี่ยครับ มันเป็นหัวอะไรไม่ทราบนะครับผม เนี่ยเป็นใบ เหมือนต้นมันนะ เป็นมันอะไรหรือเปล่าไม่ทราบ เหมือนมันออกสีม่วงๆ เหมือนมันเลือดอะไรที่คุณพ่อคุณแม่เคยพากินนะ แต่ตอนนี้ขุดไม่ได้แล้ว เปลี่ยนใจมากินหญ้าดีกว่า <laughs> มือแมคโคร ขุดไม่ได้แล้ว เปลี่ยนใจมากินหญ้าดีกว่า ว่างั้น นะครับ กำลังค้นหาอะไรอีกไม่ทราบ แม่คุณ คนหลายนึกว่าเขาเจออะไรเสียงดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บที่ไหนได้อะ ขุดดินนะ ขุดมันกินหรือเปล่า ก็มันเหมือนเครือ มันเป็นมันแน่ๆ แต่ว่าเขาจะเรียกมันอะไรอ่ะ นี่ครับ ใบของเขานะ นี่ฮะ เนี่ย ใบพวกนี้นะ นะครับ นี่ครับ มันแห้ง เขาจะขุดกินนะครับ หัวมันกินได้เหรอ อันนี้ต้อง คนหลายไม่เคยเห็นเขาขุดกินสักทีหนึ่ง แต่วันนี้เห็นเขาขุดกินนะ แม่ขันนี่รู้จักสมุนไพรกินเนาะ อาหารนี่ไม่อดเลยนะครับ แม่ๆทุกท่าน อาหารนี่ไม่อด มีเพียบ อาหารของแม่ขันนี่มีเพียบ นี่ครับ ช่วงกลางคืน แม่ขันก็จะเดินหาเลาะกิน ขนาดไม่มีไฟส่องยังรู้เลยนะ <laughs> ก็แม่ขันก็ ใช้ความ สามารถพิเศษเฉพาะตัว จมูกเร็ว จมูกไวครับ สูดกลิ่นอะไรรู้หมดเลย อยู่คนเดียวนี่ ก็ดีไปอีกแบบนะ จะได้ไม่เหงา เฮ้ยจะได้ไม่คิดถึงใครอีก <laughs> เดี๋ยวควานหลายพาไปดูตรงที่แม่ขันขุดกันนะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ที่แม่ขันขุดกินเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เข้าไปทางนี้เลย นี่แม่ขันก็มีหักกิ่งไม้อันนี้มาด้วยนะ นี่ครับ นี่ ขี้ผึ้ง แต่ไม่มีตัวนะ <laughs> เป็นผึ้งร้างนะครับรังผึ้ง เขาร้างเขาทิ้งแล้วนะ แต่แม่ขันหักออกมาให้ <laughs> โอ้โห นี่ครับตรงที่เขาขุดนะ นี่ครับ มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นยางนะครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับออกนี่ นี่ครับออกแดงๆนิดนึงเนี่ย เขาจะดึงกินตรงนี้เนี่ย มันเป็น เครืออะไรอ่ะ ไม่ทราบเหมือนกันนะ เขาต้องกินได้นะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เขาขุด อันนี้กินนะฮะคือเนี่ย เครือ เหมือน เถาวัลย์อะไรไม่รู้ เขาเรียกเครืออะไรไม่รู้ แต่ว่าใบที่ควานหลายให้ดู นี่นะใบของเขานะ แม่ขันโอ้โห ก็มันออกนิ่มๆนิดนึงนะครับแม่ๆทุกท่านทุกคน ออกนิ่มๆนิดนึง ก็ตอนนี้ก็หยุดกินละออกมากินฟางข้าวแล้ว นี่ครับ อยู่กับแม่ขันช่วงค่ำคืนนะครับ โอ้โห อ่ะ อยากกินอะไรเต็มที่เลยนะแม่คุณ ซัดให้เต็มที่เลย เนี่ย ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม